สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเรานะคะกำลังจะเข้าไปที่ไร่มะม่วงของใคร
เข้าได้ไหมเนาะเข้าไม่ได้
ตรงนี้แหละค่ะ
อ่า ตอนนี้
มันรกค่อยๆค่ะ ค่อยๆ
มากับใครบ้าง นายุพี่หวานแล้วก็ซองจุน
แล้วก็
อ๋อตาตัดหญ้า
มาดูซิ เรามาแอบดูตาซิทำอะไรอยู่ โอ้ นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวให้ดูต้นมะม่วง นี่แหละไร่มะม่วง
นี่เหรอแผงโซลาร์เซลล์ไต่ตรงนี้เหรอพี่หวาน
ใช่ค่ะ
ไร่มะม่วงที่ทุกคนเห็นแล้วก็ อ่า ที่ได้ทานกันนะคะ ก็คือตรงนี้เลยอุ้ยดอกเต็มเลย
พ่อพ่อนอนนี่เหรอพี่หวานพ่อนอน
ใช่ค่ะพ่อนอนแถวๆนี้แหละ
<laughs> อันนี้ไหนดูซิไหนดูซิ นี่นี่เราเข้ามาในไร่แล้วค่ะไร่มะม่วง มหาชนก
พ่อนอนตรงนี้ไม่ใช่เหรอพี่หวาน
ซองจุนมาทำอะไรเนี่ย
วันนี้
แอบมาซุ่มดูตาใช่ไหม
ชาจะมาตุ้มดูตา
เราจะมาแอบดู
ไหนดูซิ
อันเป็นที่พักแล้ว
ถึงหรือยัง
พ่อจะไปนอนตรงไป จะเป็นอันอันเก่า พ่อจะนอนตรงนู้น
ได้ยินข่าวว่าตานอนที่ไร่
ไฟ
นะ
ไฟแผ่นเอส
เย็นสบาย
พ่อตานอนเฝ้าอะไรลูก
เฝ้าแผงโซลาร์เซลล์
แผงโซลาร์เซลล์ <laughs> เฝ้าแผงโซลาร์เซลล์อ่าบ้านปลายชีวิตแยกกันอยู่กับยาย <laughs> ยายก็อยู่กับพี่หวาน
แล้วตาจะนอนนี่ทั้งคืนเลยเหรอ
ใช่ตานอนเนี่ย
ทุกวันเลยแต่จะกลับมานอนบ้านแป๊บเดียวแล้วก็ไปต่อ
ไอเห็นไหม
ระหว่างสองสามทุ่ม
พี่หวานเขาจะรู้เพราะว่าพี่หวานเขาอยู่กับตาเขาจะรู้
ฉันอยู่กับตามันนานแสนนาน
การดำเนินชีวิตของตา อ่ะ ถึงหรือยังพี่หวาน
ถึงแล้ว
หุยต้นมะม่วงดอกเต็มเลย
ใช่ค่ะ
ที่หมากัดนะนะ
ไร่ที่บ้านเอง ไร่ที่บ้านเอง อันนี้ก็จะเป็นคอกไก่
ที่โดนกัดตายกันหมดแล้ว
โอ้โหหมากัดไก่ตายได้ยินข่าว โห ดอกมะม่วงแน่นมาก
มีธงด้วย มีธง
อ่ามีธงโลด มีธงโลดน่ะ โลดหลังคาเป็นธงชาติไทยด้วย
แต่สีมันซีดมากเลย
เออ นี่
สงสัยตากแดดมานานแล้ว
เถียงนาน้อย เถียงนาน้อยถึงแล้ว
เฮ้ย หลังคา
สีซีดมาก
หลังคากลายมาเป็น
หลังจากเกษียณงานคุณตาก็จะมาอยู่แต่ที่ไร่มะม่วงนี่แหละค่ะ
ธงชาติไทย
บั้นปลายชีวิตรับอากาศ รับแต่ธรรมชาติ
โซลาร์เซลล์ตายอยู่ตรงไหนพี่หวาน
อ่าไปไปไปชมโครงการโคกหนองนาของรัฐบาล
พี่หวานหายไปแล้ว
คุณพ่อเข้าร่วม อ่า ตอนนี้อยู่ท่ามกลางไร่มะม่วงมหาชนก อ่า รู้แล้วใช่ไหมว่า <laughs> นี่คือทั้งหมดเลยที่เห็นนะคะ ทำไมถึงขายไม่ทันก็ก็ดูสิ โอ้โห ลงกี่ต้นแล้วคุณพ่อ นี่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม แต่ละปีที่ส่งไปแปดเก้ารอบ หูดอกแน่นมาก นี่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 ดูนะคะ นี่ต้นหนึ่งนี่จะมีประมาณห้าสิบหกสิบลูกได้ คาดว่าแต่ละต้นปีนี้ โอ้โห เอาซองจูนรอแม่ด้วยอ่ะอ่ะถึงแล้วถึงแล้วถึงบ่อปลาแล้ว ถึงบ่อปลาแล้ว อ่ะ ยังไม่เห็นเจ้าของเลย <laughs> คุณตาไปไหนแล้วเนี่ย จะบอกว่าเมื่อก่อนไร่มะม่วงตรงนี้นะคะจะเป็นไร่มันสำปะหลัง ตอนที่เรียนมัธยมนะคะ ถ้าใครไม่มาช่วยปลูกมันดายหญ้าเนี่ยโอ้โห ยายสีนี่ เทศนาไปเก้ากันสิบกันค่ะ ไม่มาโดนไม้ค่ะ <laughs> ใช้ลูกเยี่ยงทาส <laughs> แต่ก็ดีแต่ก็ดี ฝึกความอดทนน้ำอดน้ำทน อ่ะถึงแล้วโอ้ยมีอะไรมั่งเนี่ยปลูกอะไรมั่งดูสิ อ่ะปลูกถั่ว โอ้โหดูดูดูต้นมะม่วงต้นเล็กๆนะคะดอกเต็มเลย มีไร่อ้อยด้วย อ้าวไหนไหนดูสิ ไหนโครงการโคกหนองนา โอ้น้ำล้นตลิ่งไหมดูสิ อันนี้เขาขุดให้ฟรีเหรอหวาน
คงใช่ค่ะ
อ๋อนี่โครงการรัฐบาลโคกหนองนาขุดบ่อน้ำให้ฟรีอ่าให้ดู อ่านี่อ่าให้ดู หู นี่น้ำเยอะมากเลย <laughs> ปลาอยู่ไหนนี่ปลา อันนี้เป็นโครงการรัฐบาลเขาขุดบ่อให้ฟรีเวลาฝนตกลงมาน้ำก็จะมาอยู่ใน อ่าที่อ่างเก็บน้ำตรงนี้ นะคะพอดินขุดขึ้นมาก็จะปลูกผักปลูกอะไรได้ แต่ตอนนี้ช่วงหน้านี้น้ำมันจะแห้งนิดนึง แต่ถ้าเป็นหน้าฝนน้ำก็จะเต็ม อ่าให้ดูโครงการนะคะนี่ โครงการโคกหนองนา ปลูกอ่าเลี้ยงปลาปลูกผัก ปลูกเลี้ยงไก่ <laughs> แต่ปรากฏว่าไก่หมามากัดตายหมดแล้วค่ะเดสโมเร่ขึ้นสวรรค์ไปแล้วค่ะห้าตัว อ่าแล้วก็มีตรงนี้อีก อ่าอ่าอ่าให้ทุกคนดูให้ทุกคนดูนี่พ่อเขาเข้าโครงการ ก็จะขุดเป็นร่องอ่าเป็นร่องเก็บน้ำ เป็นร่องเก็บน้ำ โอ้ย ขุดขุดขุดให้ ให้หลายจุดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่มีน้ำขุดไว้รองรับน้ำฝน อ่ะ เมื่อก่อนที่ตรงนี้เป็นที่ ปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยแต่ตอนนี้แปรสภาพ มาขุดบ่อปลูกมะม่วงแล้วเพราะว่าพ่อเขาอายุเยอะแล้วเขาทำไม่ไหว เมื่อก่อนยังมีลูกสาวช่วย ช่วยทำไร่สำมันปะหลังสับไร่มันสำปะหลัง อ้าว ไหน ไหนมาดูสิ เสียสละออกจากบ้าน ฮะละทิ้งพระราชวังมาอยู่ไร่เพื่อที่จะนอนเฝ้าแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้นี่นี่แผงโซลาร์เซลล์นี่ซื้อมาเท่าไหร่นะ ซื้อมาเท่าไหร่นะหมื่นเท่าไหร่นะ แผงโซลาร์เซลล์นี่คือใครไม่เคยเห็นแผงโซลาร์เซลล์เสียสละมานอนเฝ้าแผงโซลาร์เซลล์ พ่อราคาเท่าไหร่นะเนี่ย
ขวดเนี่ย
<laughs> ราคาหมื่นเก้าซื้อนี่แผงโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะ อ่าใช้ไฟอ่าเอาไว้ใช้ไฟฟ้ารับแสงธรรมชาติก็คือแสงดวงอาทิตย์
นาย นายตามฉันมาฉันจะพาไปดูบางอย่าง
อ่านี่ก็จะมี อ่าอันนี้ก็จะมีหม้อแป่ลง
นี ดูนี่สิ
อ่ามีหม้อแปลงวัดหน่วยไฟ
ว้าว
ก็จะมีสายไฟออกมาตรงนี้เพื่อที่จะ
นี่นายตรงนี้เหมือนบ้านเลยอะมาดู
ใช้ไฟเพราะแถวนี้ไฟมันยังเข้าไม่ถึง
ดูสินี่คือโฮม
เราก็เลยไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์มา
เข้าไปยัง เข้าไปยัง
อ่าจ้าเอ๋นี่ใครนี่ใครสมจุนเอามามาดูสินี่ใครไป
คุณตา
ใครลูก
ตา
<laughs> เอายิ้มยิ้มดิ
ไหน ไหนนายุอยู่ไหน
ไหนยิ้มคู่ตาที่ใครฟันสวยกว่ากันนั่งลง นั่งลงอ่ะ
มาสอนให้มา
อ่ะนั่งลง
มาสอนฟัน
ตรงนี้เป็น
อ่ะแล้ว
ให้มา
ใครยิ้ม
นั่งลง
ใครยิ้มแท้กว่ากันอ่ะ
นั่งลง
ใครยิ้มแท้กว่ากันนั่งลง
ใครยิ้ม
นั่งลง
อ่ะยิ้มหนึ่ง
เท่กว่ากัน
สองสามโอ้โห ใครมีฟันเยอะกว่ากัน
ตา
ใครมีฟันเยอะกว่ากัน
ไหนไหนไหน ตาดูที่อ้าปากขึ้นสิโอ้ข้างในเยอะอยู่
สีอะไร
เหลือง สีสีทอง
หลายสี
สีทอง สีทอง
หลากสี
ไม่มันคือสีทอง
ต้องจุนถามตาที่ตามนอนอะไรตรงนี้ลูก ฮะ
ตานอนอะไรตรงนี้อ่ะ
เอาตาถางหญ้าตาก็เลยมาดูน้ำมัน สูบแต่เช้าแล้วมันจะหมด
อ้าวพ่อเอาเอาน้ำจากตรงไหนไปตรงไหนเนี่ย
เอาก็ที่จอยว่าดานดิ
อ๋อเจาะบาดาล แล้วก็สูบมาตรงนี้
มือ
แล้วก็เลี้ยงปลา อ่ะ มาดูนี่แผงโซลาร์เซลล์เพื่อจะใช้ไฟสูบน้ำแล้วก็จะเลี้ยงปลาบ่อนี้อันนี้โครงการของลุงตู่เหรอพ่อ
โครงการของพระเจ้าอยู่หัว
โครงการของพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้าไง
รัชกาลที่เก้าอ๋อก็เลยสืบ
โคกหนองนา
โคกหนองนาเออเออเออ แล้วอันนี้คือฟางอันนี้พ่อทำเองเหรอ เนี่ยฟางเนี่ย
เอ้าก็พ่อจ้างเขา
ค่อยๆนะ
อัดตัว
อ๋อจ้างเขาบอก เอ้า
ถ้าตกน้ำลงไปจะทำยังไงนะ
เขาเอายังอัด อ๋อมันมีมันมีรถอัดฟางเป็นแบบนี้
บอกเขา
อ๋อ
ก็อัดไป
อัดร้อยหนึ่ง อ้าพ่ออันนี้อันนี้ของเฮ้าหมดเลยบ่ ป๊าด โครงการพันล้านของคุณพ่อนี่ก็ใช่หนึ่งสองสามสี่สี่บ่อเลี้ยงปลาอ่ะ นี่คือเหตุผลที่เสียสละมานอนเฝ้า ก็จะมีบ่อเลี้ยงปลาโครงการนะคะแล้วก็มีไร่มะม่วงที่คุณพ่อ <laughs> อ่า เอา ทำเป็น งานอดิเรก <laughs> หลังจากเกษียณงานนะคะ อันนี้ก็จะมีอ่าเสาคือเสาเริ่มขึ้นแล้วอันนี้เสาอะไร อ่ะเสาเถียงหน้าหน่อยไปสั่นเพิ่นว่าอ่ามีเสาแล้วอ่ะมีกี่เสาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้หกเสาเออหกเสาประสบความสำเร็จแน่นอน <laughs> แต่ตอนนี้คานก็ยังไม่มีค่ะมีแต่เสาไม่เป็นไรปักเสาไว้ก่อนก็จะมีถั่ว โอ้ยถั่วถั่วดกมาก ไม่ผอมหรอก ด้านข้างนี่ก็จะ ปลูกอ้อยนี่ไร่อ้อย โอ้โหโครงการ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าอ่าดำเนินการโดยรัฐมนตรีของเรานะคะส่งต่อประชาชน อันนี้ตะไคร้ก็มา พ่ออันนี้มีปลาหรือยัง
นี่ก็บรรลุ
อ๋ออันอันนี้พ่อบอกมีปลาดุกแล้ว
ขั้นหนึ่ง
พันตัว ปลาดุกหนึ่งพันตัวอยู่ในบ่อนี้
วัดอะไรเนี่ย
รอดทุกตัวไหมพ่อ รอดทุกตัวไหม
อันนี้แน่นอน
พ่อบอกว่ากระสิบรอดยุติ
นี่มัน
<laughs> พ่อแน่ใจ
ก็เห็นตายไหม
มันบ่เห็นตาย <laughs> พ่อถ้ามันตายพ่อเห็นยุติ อ๋อแต่มันตายมันสิฟูขึ้น แสดงว่ามันบ่ตายบ่มีตายพันตัวรอดทุกตัวนะคะ
กลางเลยครับ
อันนี้เจ้าของเจ้าของธุรกิจพันล้าน นี่นะคะดูเป็นอย่างนี้มหาเศรษฐีผู้ใจบุญ อันนี้ก็เป็นลูกหลาน
เฮ้ยมี
อันนี้ใครจะเป็นคนรับมรดกสองคนนี้อ่าถามตาเดี๋ยวเซ็นให้ใครก่อนเสื้อขาวกับเสื้อสีชมพู
เสื้อชมพู
อ้าวหนู
คนนี้
ซองจนมอบบ้านให้เลยเอาเสาไปก่อน
เอาซองจูนบอกว่าเอาเสาไปก่อนหกเสาเอาไหมลูกน่ะเอา <laughs> อะไรก็เอา
เอาให้มันเอาเลย
<laughs> อะ
มาอยู่นาเลย
เอาไหมอยู่ไหม อยู่ไหม
ขายมะม่วง
โหซองจุนรู้ดูจะมีความสุขนะคะเอาเด็กๆขึ้นรถเลย
และนี่ก็คือผมกับ
เอาบ๊ายบายคุณตาคุณตาเข้าบ้านไหม
บ๊ายบาย
เวลาไปบ้าน
อ่าคุณตาจะรับลมที่นี่ไม่เข้าบ้านเข้าตอนเย็นอ่า